มหาพาเลาะวัด ภาคภูมิใจเสนอ วันนี้มหาจะพาทุกท่านมาที่ วัดบ้านเอียดหรือวัดโพสีบ้านเอียดนะ ซึ่งเป็นวัดเกจิอาจารย์ชื่อดังสมัยก่อนก็คือหลวงปู่ป้อธรรมสิริ เป็นเกจิชื่อดังแล้วก็ มีความดังด้านเหรียญวัตถุมงคลนะ อันนี้ก็เป็นอุโบสถหลังเก่า หลังเดิม เป็นโบราณมาก เป็นโบสถ์สมัยก่อนก็จะทรง งดงามในในในแบบฉบับของ โบสถ์สมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เราจะพาไปดู บริเวณวัด มาดูอุโบสถก่อน ข้างในก็จะปิดไว้อยู่นะ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดสร้างสำเร็จ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ด้านบนก็จะมีเป็นรูปปั้นพญาครุฑแล้วก็มี พระพุทธชินราชพระอริยเมตไตรนะ ก็หาได้ยากนะลายปูนปั้นสมัยก่อนแบบนี้หาได้ยากมาก อันนี้ก็เป็นพญานาคที่ปั้นขึ้นในสมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นสิงห์สมัยก่อนนะ หาชมได้ยากแล้วนะทุกวันนี้ เป็นวัดเก่าแก่โบราณสมัยหลวงปู่ป้อท่านยัง จำพรรษาอยู่อันนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้ว เป็นอุโบสถที่ หาได้ยากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าทางเข้ามาอุโบสถ ใบเสมาก็จะมีใบเสมาเล็กๆอยู่ตรง รอบๆอุโบสถนี่แหละ เป็นอุโบสถโบราณจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดู ธาตุ หรือเจดีย์ เจดีย์ธาตุ นี่ก็เป็นเจดีย์ธาตุนะ บรรจุอัฐิของหลวงปู่หลวงปู่ป้อ ธรรมสิริท่านมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะ ซึ่งอัตซึ่งอาตมาก็ยังไม่ยังไม่เกิดเลยนะ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีพรรษา หกสิบเจ็ด อืม ก็พามาชม ด้านในอันนี้เป็นศาลา อันนี้เป็นศาลาด้านในนะ ไม่เห็นใครเลยวันนี้ไม่เห็นใคร อืม บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิ กุฏิพระ หมาก็เริ่มเห่าแล้วนะ เราหลีกเลี่ยงดีกว่าหมาเห่า หลีกเลี่ยงมาทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นหอพระนะ ให้ญาติโยมกราบไหว้สักการะ มีหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์สถานหลวงปู่ป้อธรรมสิริ ก็จะเป็นธรรมะ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่สอนธรรมะ แล้วก็อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์เก่าๆรักษาอาจจะเป็นมรดกของหลวงปู่ที่ได้สร้างไว้ เป็นที่ เรียกว่าที่สอนธรรมะหรือว่าที่สอนนักธรรมหรืออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัด ทางเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปหา หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะเพื่อจะได้ถามว่า ยังพอมีเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่ หลงเหลืออยู่ไหม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงครัว โรงครัวแล้วก็หอพระตรงนี้นะ อันนี้เป็นศาลาการประเรียน วัดร่มรื่นนะน่าอยู่ ศาลา โรงครัวนะตรงนี้ แล้วก็หอพระ
หลวงปู่บวช
ตั้งใจมาเลย
หลวงปู่บวช
อืมตั้งใจมาเลย
ครับ
สมัยก่อนตะกี้มีหลวงพ่อผันเพิ่นเคยมาเรียน
โอ้ โอ้
หลวงพ่อผันอำเภอบัวใหญ่อะ
โอ้พระพุทธวิทย์
หลวงพ่อชีวิตนะครับ
อ่าอยู่มาแม่ง
บ้านหนองแวงครับ
แม่น
ผมเป็นหลานเพิ่น
โอ้ที่
ครับ
โอ
ผมเป็นหลานเพิ่นแล้วก็เป็นเป็นอุปชฌาย์ผมนะ
้ โอ้เขาก็มาอยู่ปีผมเฮ็ดหลวงปู่ปอ
ครับ
ปีนั้น พระพุทธวิทย์
ครับ ไอไออาจารย์มีรูปเพิ่นบ่นี่มีมีรูปเก่า
ลูกพระพุทธนิมิตอ่ะ
บ่รูปหลวงพ่อหลวงปู่ประดัดพ่อนี่
บ่มีครับ
หนังสือหนังสือเก่าเก่าอีหยังเพิ่นมีบ่พอพอได้รูปพอได้อีหยังนิดหนึ่งมีบ่
บ่ครับ บ่มีครับ
หลวงปู่มหานนท์นี่
ผู้มหันต์ก็บ่มีคือกัน
โอ้โห มีเหรียญเพิ่นบ่นี่ขอบูชาเนี่ย
เหรียญของผมมีอยู่สองเหรียญ บ่รุ่นเก่าเหรียญหนึ่งก็รุ่นพศ ปี
รุ่นใหม่ๆนี่พ่อพี่ได้บูชาบ่ มีมีบ่ได้เฮ็ดไว้บ่
มันบ่เฮ็ดเฮ็ดไปก็บ่ยังอาจารย์
อืม
มีจักเหรียญอยู่
อืม
นี่ผมมีสองเหรียญ
อืมอืมอืม
นะครับ เปิดไฟให้เบิ่งนะ รุ่นเก่านี่
อืม
มันเขากรอบไว้เก้าร้อย
อืม
เหรียญนี่ ผมบูชาเขามาสองพัน
โอ้ทางเพื่อนห้องพี่มันยากเป็นดอกเป็นนิดหน่อย
อืม เนี่ย
นึก
เดี๋ยวผมก็จะให้อยู่ ผมยงไว้เหรียญนี้
นึกว่าเพิ่น มีหลายเหรียญใหม่เหรียญเก่าบ่ได้ว่าเอาเป็นที่ระลึกซื่อ